โปรดอวยพระพร บ่าวสาวได้ครองความรักทั้งสองไม่รู้จืดจาง พระเยซูโปรดประทานให้งานวิวาห์สำเร็จโดยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์จะยาวหรือสั้น พระเยซูโปรดผูกพันบ่าวสาวคู่นี้สุขียืนนาน ขอพระเยซูโปรดให้ทั้งสองประคองใจกันผูกพันยืนนาน ติดตามพระองค์ต่อไปภายหน้า จนวันได้ถึงวิมานเมืองฟ้า พระเยซูโปรดประทานให้งานวิวาห์สำเร็จโดยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์จะยาวหรือสั้น พระเยซูโปรดผูกพันบ่าวสาวคู่นี้สุขียืนนาน
โอ้ย สูงๆ คุณยาย
ช่วยนำผู้ขับยนต์ทุกเวลา เราจึงยินดีร่วมกันสรรเสริญ ขอให้ทั้งบ่าวสาวมีสุขเจริญ ขอพระองค์เจ้า ให้เขาทั้งสองได้อยู่คู่ครองตามโอวาทพระคริสต์เจ้า
อยากจะขอถามนะครับว่าใครเป็นผู้มอบหญิงนี้ให้สมรสกับชายคนนี้ครับ เป็นผู้เป็นพ่อนะครับได้มอบลูกสาวให้เข้าสู่พิธีสมรสวันนี้เชิญเจ้าบ่าวรับเจ้าสาวนะครับ เชิญพ่อนั่ง พี่น้องและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พิธีสมรสเป็นพิธีที่สวยงาม เป็นพิธีที่ว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างผู้ชายและก็สร้างผู้หญิง ไม่ได้สร้างเพศที่สามขึ้นมา ดังนั้นผู้ชายอยู่คนเดียวก็ไม่เหมาะ จึงจำเป็นต้องมีผู้หญิงเป็นคู่เคียงเหมาะของเขา และพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า ดังนั้นผู้ชายจึงละบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยาของเขา และทั้งสองก็จะเป็นเนื้อหนังอันเดียวกัน แหวนนี้ก็เป็นแหวนทองคำบริสุทธิ์นะครับ ก็จะหาจุดเริ่มต้นและจุดจบไม่เจอ เพราะเป็นวงเดียวทองคำบริสุทธิ์ที่แสดงถึงความรักแท้ ความรักอันบริสุทธิ์ที่เจ้าบ่าวมีต่อเจ้าสาวในวันนี้ แล้วก็เจ้าบ่าวจะทำพิธีสวมแหวนให้กับเจ้าสาว พร้อมกับกล่าวคำปฏิญาณตามผมนะครับ ครับสวมแหวนที่นิ้วนางของเจ้าสาว พร้อมกับกล่าวคำปฏิญาณนะครับ ข้าพเจ้า นายธีรนันท์สุขเสา ขอปฏิญาณต่อพระพักตร์ของพระเจ้า และต่อหน้าบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ว่าข้าพเจ้าจะรับนางสาวสริญญาหาวิชาเป็นภรรยา
ข้าพเจ้าจะรับนางสาวสริญญาหาวิชาเป็นภรรยา
และขอสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อเธอ
และขอสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อเธอ
จะให้เกียรติและทนุถนอม
จะให้เกียรติและทนุถนอม
ครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีในงานมงคลสมรสของน้องแนนกับน้องแก๊ปในเช้าวันนี้นะครับ ทางเจ้าภาพครอบครัวของคุณพ่อสงวน หาวิชากับคุณแม่ศรี หาวิชา กับคุณพ่อสหภพกับคุณแม่พันธ์ สุขเสา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและขอบคุณทุกท่านที่